ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Yii Framework 2 Tip นะครับสำหรับทิปวันนี้นะครับ เราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการติดตั้ง Yii Framework Basic Template Application นะครับ โดยใช้ Composer กันนะครับ โอเคนะครับ การ Setup นะครับ โดยใช้ Composer นะครับ เราต้องติดตั้งโปรแกรม Composer ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งนะครับ สามารถไปดูเพิ่มเติมจาก เว็บไซต์ต่างๆได้ หรือเว็บไซต์ของ Composer เองได้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนติดตั้ง Composer แล้วกันนะครับ หลังจากติดตั้ง Composer เสร็จแล้วนะครับ เราก็เรียก Command ขึ้นมานะครับ <coughs> เพื่อ เรียกใช้นะครับ Composer ผ่าน Command Line นะ Command Prompt นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ โฟลเดอร์ Project ที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ผมจะอยู่ที่ dwamp/www นะครับนะ ก็พร้อมสำหรับสร้างโปรเจกต์แล้วนะครับ ทีนี้ไปดูคำสั่งในการ ติดตั้งนะครับ จะอยู่ที่ yiiframework.com/download นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเห็น การติดตั้งผ่าน Composer นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นการติดตั้งเป็นคำสั่งในส่วนของ เครื่อง Mac หรือว่า แล้วก็ Linux OS นะครับ ก็จะพิมพ์แบบนี้นะครับ php composer.phar นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่อง Windows นะครับ ก็จะพิมพ์ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือผมใช้ Windows นะฮะ <coughs> ก็จะพิมพ์ Composer นะครับ global นะฮะ require นะครับ fxp composer นะครับ asset นะครับ plugin 1.0.0 beta 4 นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการติดตั้ง Composer Asset Plugin นะครับ Composer Asset Plugin ก็ Enter นะครับ นะครับ ตัว Composer ก็จะทำการ เขาเรียกว่าเป็น ติดตั้ง Asset ที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็น plugin ที่เกี่ยวข้อง นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์คำสั่งในการ สร้างโปรเจกต์กันนะครับ โอเค ส่วนที่เราจะพิมพ์ก็คือตัวนี้ครับผมจะพิมพ์ในส่วนของ Windows แล้วกันนะครับ Composer create project นะครับ โปรเจกต์เอามาจากไหนครับ เอามาจาก Yii soft นะครับ slash Yii2 นะครับ app basic นะครับ ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ในเครื่องเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Yii2 basic app com แล้วกันนะฮะ Composer นะฮะ โอเค Yii2 basic app com นะฮะ Yii2 ขีด basic ขีด app ขีด com นะครับ อันนี้คือชื่อโปรเจกต์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับนะฮะจากนั้นก็ enter นะครับ กดปุ่ม enter นะครับ เนื่องจากในส่วนของ Yii Framework เนี่ยเพิ่งมาใช้ในส่วนของ Composer นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของการเขียนโปรแกรมในอนาคตนะครับ ตอนนี้ Laravel ก็ใช้ Composer ไปแล้วนะครับ ใช้ Composer ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ Yii Framework ก็ดูเหมือนจะตามมาทันแล้วนะฮะลักษณะของแพ็กเกจอะไรต่างๆนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ใน Git นะครับแพ็กเกจนะครับ เวลาติดตั้งอะไรก็จะเรียกผ่าน Composer เป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเค ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นในการเขียนโปรแกรมนะครับ อยากได้อะไรนะครับ extension อะไรก็เรียกติดตั้งเอาเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี้จะสังเกตเห็นว่า Yii2 Basic App Com เนี่ย ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่จะ create นะครับ บางท่านอาจจะเกิดให้กรอก username password นะครับ ของ Git นะครับ ก็ไปสมัครที่ github.com นะครับ แล้วเอา user password นะครับ มาคีย์ใส่นะครับเวลาเรา set up อะไรนะครับ เราก็จะเชื่อมไปยัง GitHub นะครับ เพราะว่าตัวโปรเจกต์ของ Yii อยู่ที่ GitHub นะครับ โอเค ตอนนี้ install เสร็จแล้วนะครับ install เสร็จแล้ว ข้อดีของการใช้ Composer ก็คือเวลาที่มีการ generate ในส่วนของ cookie validation key เนี่ย ตัวนี้มันจะ generate ให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเข้าไปดูครับ localhost slash Yii2 basic app ขีด com นะฮะ ก็จะสังเกตเห็นลักษณะนี้เราก็คลิกเข้าไปที่เว็บนะครับ ก็จะได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งแบบ ดาวน์โหลด ไฟล์มาติดตั้งเองเนี่ย มันจะเกิด error ใช่ไหมฮะ เนื่องจากตัว cookie validate key นะครับ มัน ไม่ gen ให้เรา เราต้องไปแก้แบบ basic อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ open folder เข้าไปดูนะครับ Yii2 basic app com นะฮะ select เราจะเห็นว่า <coughs> ตัว cookie validation key เนี่ย มันจะ gen ให้เราแล้วเรียบร้อย auto นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ ที่ config web นะฮะ เห็นไหมครับ นี่เป็น cookie validation key นะครับ ถูก gen ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าติดตั้งผ่าน Composer ก็จะ ง่ายๆลักษณะนี้นะครับ เป็นการติดตั้งที่ไม่ยากนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ เราจะต้องติดตั้ง Composer ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อย ใช้งานนะครับ ผ่าน Command Prompt นะครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ github.com ด้วยนะครับ แล้วก็ นำมากรอกนะครับ โอเค นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ติดตามพวกเรานะครับใน Programmer Thailand นะครับ อย่าลืม สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ก็เพื่อการผลิต สื่อ นะครับ การเรียนรู้ดีๆออกมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อในวิดีโออื่นๆนะครับ